ดีใจกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาด้วยนะครับล่าสุดที่ประชุมครม.วันนี้ได้มีการอนุมัติมาแล้วสำหรับโครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาทคาดว่าจะจ่ายให้ได้ภายในปีนี้หรือภายในเดือนธันวาคมนี้แหละครับวันนี้เนี่ยที่ประชุมครม.ก็อนุมัติมานะครับไร่ละ หนึ่งพัน บาทครัวเรือนละไม่เกินสิบไร่หรือไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อครัวเรือนนะครับหลังจากที่ครม.ได้มีการอนุมัติเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวกรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยเขาก็จะส่งรายชื่อไปให้กับธกสเพื่อที่จะให้ธกสนั้นนะครับเตรียมที่จะโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนานะครับเดี๋ยวเขาจะมีการโอนเงินแบ่งเป็นรอบๆนะครับก็เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าทางธกสนั้นจะมีการแจ้งว่าจะโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรได้วันที่เท่าไหร่นะครับคุณนฤมลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรก็บอกว่าคาดว่าจะมีการจ่ายเงินให้ได้นะครับภายในปีนี้ก็คือภายในเดือนธันวาคมนี้นะครับเบื้องต้นให้พี่น้องเกษตรกรชาวนานะครับไปเช็คสถานะของตัวเองก่อนนะครับเพราะว่าคนที่จะได้รับเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกินสิบไร่หรือไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อครัวเรือนนะครับจะต้องเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับท่านสามารถเข้าไปเช็คได้นะครับที่หน้าเว็บไซต์นะครับหรือใครไม่อยากไปหาเว็บไซต์ด้วยตัวเองนะครับเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ผมนะครับจิ้มลิงก์ไปบ้านเขียวแล้วพิมพ์คำว่าไร่ละพันนะครับพิมพ์แบบนี้นะพิมพ์แค่แบบนี้เท่านั้นแล้วกดส่งไปนะครับแล้วท่านก็ไปเลื่อนหน้าจอตรวจสอบสถานะพอจิ้มตรวจสอบสถานะท่านก็ใส่เลขบัตรอะไรของท่านไปให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะรู้นะครับว่าท่านขึ้นทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับก็รอนะครับเดี๋ยวทางธกสนะฮะแจ้งวันอะไรมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะแจ้งทุกคนอีกทีหนึ่งนะครับ